สวัสดีครับ ผม นาย Wiwatwong Sujarit ครับ เลขรหัสนิสิต66090122 คณะโลจิสติกส์นะครับ วันนี้จะมานำเสนอแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า PhotoMath นะครับ เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับคำนวณหาคำตอบเกี่ยวกับเลขหรือโจทย์ปัญหานะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่แค่เราเพียงเอากล้องไปสแกนกับโจทย์ปัญหา ตัวแอปก็จะคำนวณค่า หาคำตอบออกมาให้เราได้เลยนะครับ จะมีฟังก์ชันอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะครับ ซึ่งเมื่อเราเข้ามาถึงหน้าแอปนะครับ ก็จะเป็นหน้าเปล่าๆแบบนี้นะครับ ให้เรานำกล้องของเราไปจ่อที่บริเวณโจทย์คำถามที่เราอยากจะรู้คำตอบนะครับ แล้วกดปุ่มถ่ายภาพนะครับ แล้วตัวแอปพลิเคชันก็จะทำการคำนวณหาคำตอบของโจทย์ที่เราสแกนให้นะครับ ซึ่งเราสามารถดูขั้นตอนเพิ่มเติมได้โดยการกดแสดงขั้นตอนแก้โจทย์นะครับ ทางแอปพลิเคชันก็จะบอกขั้นตอนแต่ละขั้นตอนมานะครับว่าทำไมข้อนี้ถึงตอบแบบนี้นะครับ หรือว่าเราจะใช้เป็นโหมดเครื่องคิดเลขปกติก็ได้นะครับโดยการกดที่คำว่าเครื่องคิดเลขนะครับ โดยในหน้าแรกก็จะเป็นเครื่องคิดเลขปกตินะครับ มีฟังก์ชันบวกลบคูณหาร ยกกำลัง หรือว่าหาเปอร์เซ็นต์นะครับ เราสามารถกดได้เลยนะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับคำตอบก็จะออกมาเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นหน้าต่อไปจะเป็นฟังก์ชัน log exponential พวกนี้นะครับ ฟังก์ชัน f ส่วนหน้าที่ 3 จะเป็นฟังก์ชันตรีโกณนะครับ sin cos tan sec cosec ประมาณนี้ครับ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่อง limit diff integrate นะครับ ซึ่งเราสามารถพิมพ์เลขที่เราอยากรู้คำตอบไปได้ ตัวแอปพลิเคชันก็จะทำการหาค่าออกมาให้เราได้นะครับ